สวัสดี วันนี้เราจะมาทำยำขนมจีนปลาทูกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะใส่ตัวปลาร้าลงไป ใส่ไปตามใจชอบเลยนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะ แล้วแต่ความนัวของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ปอยจะใส่ตัวพริกป่นลงไปนะคะ แล้วแต่ความเผ็ดที่ทุกคนจะชอบเลยนะคะ ประมาณนี้นะ แซ่บๆอ่ะอีกนิดนึงนะคะ ใส่เยอะเกินไปมันก็จะขมนะ ต่อไปนะจ๊ะ เราจะมาใส่ผงวิเศษ ที่ทำให้มันอร่อยและนัวสูตรเคล็ดลับของเราแค่นี้พอไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อไปนะจ๊ะปอยจะใส่เป็นน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำต้มสุกนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้น้ำปลาร้านะคะ มันคลายความเค็มนะคะ โดยการใส่ไปอีกนิดหนึ่ง แค่นี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่มะนาวนะจ๊ะ ใส่มะนาว ส่วนตัวปอยเองจ้ะไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว ก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งนะจ๊ะ ปึ๊บแค่นี้ก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลตัดหวานนิดนึงนะคะ แค่นี้พอแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็คนคนคนก่อนนะคะ เราก็จะได้น้ำนัวของเรานั่นเองปอยจะชอบแบบเผ็ดจัดเลยนะคะ ขอชิมก่อนนะ ให้ดูน้ำนัวๆกันก่อน ต่อไปนะคะเราจะใส่ เป็นขนมจีนเลยเนาะ ก็ใส่ไปประมาณนี้ขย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 ี้ ประมาณนี้นะคะ โอ้ย นี่ โอ้ย ใส่หมดเลยเนาะ ใส่หมดเลย ก็เข่งหนึ่งพอดีอะเข่งเดียวค่ะไปมันจะใส่เป็นปลาทู1ตัวนะจ๊ะ หรือว่าใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะพริกนะคะ อันนี้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ปอยชอบเผ็ดนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ตามถั่วมีขึ้นช่ายนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็เป็นใบ ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชี อันนี้แล้วแต่ใครจะความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าจะใส่อะไรกันบ้างนะคะ นี่ใส่ไปเลยประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่ม คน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 กันแล้วนะคะ เราจะทำให้น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่า เวลากินจริงๆอ่ะน้ำมันจะค่อยๆดูดไอ้ตัวขนมจีนอ่ะมันจะดูดน้ำเร็วมากเราต้องทำน้ำให้มันเจิ่งๆไว้นะ แล้วก็ใส่กุ้งสดลงไปอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ปอยจะใส่นะจ๊ะกุ้ง ไปด้วยนะคะ คนทำไปตบท้ายด้วยถั่วลิสง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะสูตรใครสูตรมันนะแต่ปอยจะใส่นะคะ ใส่แล้วก็แล้วแต่ความชอบใส่ไปเลยนะคะ1ถุงมันก็จะได้ความกรุบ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 กรอบกรอบกรุบกรุบกรอบกรอบด้วยนะจ๊ะ แค่นี้ ประมาณนี้แค่นี้เสร็จแล้วจ้าไปกินกันเลย สวัสดีค่ะนะคะพบกับช่องกินแหลกแดกกับปอยนะจ๊ะเป็นคลิปแรกนะคะที่เรามาทำในเรื่องของการกรีนนะคะยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้เมนูแรกนะคะขอประเดิมด้วยเมนูประจำตัวของปอยเลยนะคะนี่เป็นแบบนี้ยำขนมจีนกุ้งนั่นเองนะคะเราจะมาเริ่มกินกันเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มาเลยนะคะ ขอใช้มือเลยแล้วกันเนาะประมาณนี้มาเลยมาเลย นี่นะคะ น้ำลายแตกคือหิวไงไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วยนะคะช่วงนี้ก็กินคลีนแต่ว่ามันหนักอะช่วงเย็นเราให้ดูสดให้ซูมดูให้ดูสี ให้ดูสีนะคะครั้งแรกก็จะแบบว่าไม่ค่อย ยังแบบว่าโฟกัสไม่ค่อยถูกเนาะ ยังโฟกัสไม่ค่อยถูกว่าต้องมองตรงไหนอะไรตรงไหนเนาะเป็นการทำครั้งแรกนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะติชมด่ากันมาได้เลยเนาะแต่ว่าด่ากลับนะทิ้งเบอร์ไว้ด้วย เรามากินกันเลยเนาะ โอ้โห ดีมาก ยิ่งกินกับแบบ แครอทสดๆนะ กรุบกรับกรุบกรับ อร่อย มี ผักคือเยอะมาก นี่เป็นผักสลัดนะ แต่ว่าจะกินหมดนี่ไหมเอาจริงคือ กินได้เยอะมากนะถ้ากินอะไรที่ตัวเองชอบอ่ะ อร่อย เอาผักอะไรดีอ่ะผักคือเยอะมาก อันนี้เป็น ผักสลัดมันจะกรอบๆดี ใส่ไป อร่อยอ่ะ นี่ห่อไปนี้ กินไปเลย หอมสด อร่อย หิวอะ ลองกินกับ กระเจี๊ยบบ้าง กระเจี๊ยบอร่อยนะ แรกปอยอะไม่กินกระเจี๊ยบ อุ้ยติดผม แรกกินไม่กินกระเจี๊ยบ กินไม่เป็น นี่เลย อย่างนี้ไปดีกว่า ตามด้วยผัก กระเจี๊ยบ อร่อย ไม่ต้องลวกแบบสุกมากนะ ให้มันแบบดึบๆดับๆหน่อย เนี่ย ประมาณนี้ หวานหวาน กุ้งร้านเนี้ยสดมาก เราจะซื้อร้านนี้ประจำเลย หิวมาก มา คำใหญ่ๆไปเลย มา หิวมาก จัดมาเลยคำใหญ่ๆ มา ต่อ หอม โอ๊ย แครอท เผ็ดจัดอะ กล้องไหนไม่รู้ อร่อย โอ้โห เยอะมากบอกเลย เรากินหมดเลยนะ ไม่พอจะเติม เราไม่ฟังไม่จบ <coughs> แม่เราอยากไปเปิดร้านด้วยอะไรเงี้ย เปิดร้านยำขนมจีน เพราะว่าเพื่อนบอกเรายำขนมจีนคืออร่อยมากนะคะ ซึ่งแบบว่าตั้งชื่อร้านพร้อมหมดแล้ว เพราะว่าเราแบบมันทำเลดีอะนานๆมันจะแบบมีที่ว่างเนาะ ก็รีบเห็นที่ว่างก็รีบแบบไปจองไปตามอะไรเงี้ย สรุปแล้วไม่ว่างอุตส่าห์ตั้งชื่อร้านไว้แล้ว นะคะ อุตส่าห์ตั้งชื่อร้านไว้แล้ว ชื่อร้านร้านไม่ล้าว อีกรอบนึงร้านไม่ล้าว จะขายหมูปลาร้าด้วย แล้วเราคือแบบว่ามีสูตรเด็ดของเราก็คือ เป็นน้ำพริกของแม่ เดี๋ยวเขาน่าจะมากินให้ดู ผักตาม ได้ยินเสียงอะไรไหมมันคือลูกสาวของเราเอง นางดื้อเข้าไปอยู่ในห้องมันจะออกละ เส้นเริ่มหมดละเติมเส้นอีก มา จัดค่ะ หอม หอมมากหอม ขอเปิดให้นางออกมาเลยนะ ลูกสาวคนสวย ออกมาลูกมาแล้วก็ไม่ยอมออกนะ มันชื่อตานี เติมนี่ ขนาดนี้เลยนะคะ โอเค ไป เพราะ พอ กล้องโฟกัสอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ดี <coughs> จะหมดแล้วจะหมดแล้วหนูเป็นคนกินเยอะ เติม2รอบนะจ๊ะ ดีมาก ยิ่งแบบตอนใกล้จะหมดอ่ะมันจะเหลือแบบพวกถั่ว พวกพริก เผ็ด แต่ดี ก็ ดี กุ้งอ่ะ ความเด้ง ความเด้ง กัดไปเลยจ้ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จบคลิปกันเพียงเท่าผิด เดี๋ยวฝากติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งติ้งกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าปอยจะมากินอะไรให้นะ ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาสอน ทำว่าเมนูต่อไปนั้นคืออะไรสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณ ค่ะ